ครับ วันนี้จะมาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์สายหนึ่งนะครับ นี่ครับ เมนูครับใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะครับ นี่แหละครับน้ำข้นๆเลยนะครับข้าวเปล่านะครับ มีกะปิให้นะครับ มีผักนะครับ มีเต้าหู้ยี้นะครับ น้ำส้มอะไรอย่างเงี้ยครับ มาลองกินดูนะครับได้ข่าวว่าร้านใกล้จะโดนเวนคืนแล้วด้วยนะครับ นี่นะครับ มาร้านก๋วยเตี๋ยวเราจะกินเกาเหลาเนื้อนะครับ เกาเหลาเนื้อพิเศษหกสิบบาทครับข้าวเปล่าห้าบาทหกสิบห้าบาทครับ
ห้าหกคนเดี๋ยวมาสองแปดคนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คนอื่นบ้างเดี๋ยวนี้ด้วย